สวัสดีค่ะ DA SARUDA_L นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำเงี้ยวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วดาก็ไม่ได้ทำหรอก เดี๋ยวคุณตาจะทำนะคะ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นิดหน่อยเพราะว่า <laughs> ดาเป็นหวัดนะคะ วันนี้มีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะ นี่ก่อไฟได้แล้ว เดี๋ยวคุณตาจะเป็นคนทำน้ำเงี้ยวให้เรากินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณตาจะทำยังไง คุณตาเตรียมอะไรอยู่ คุณตาเตรียมผักชีอยู่
เตรียมผักชีอยู่
<laughs> ทำไมต้องหัวเราะล่ะ นี่นะคะ เตรียมผักชีที่จะทำน้ำเงี้ยวของเรา ทำน้ำเงี้ยวนี่คือเราต้องใช้รากผักชีด้วยใช่ไหม
ใช่สิคะ จะได้หอมหอม
ไหนดูสิ อันนี้ผักชีอันเนี้ยก็คือเป็นของที่บ้านเองนะคะ ก็คือคุณแม่ปลูกไว้ ดูสิ รากคือใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะใส่รากเข้าไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องตุ๋นก่อน
ใหญ่มากเนาะตรงเนี้ย
กระดูกหมูนะคะ น้ำเงี้ยวของเราจะใส่กระดูกหมูนะคะ
กระดูกหมูกับหมูสับ แต่ใส่กระดูกหมูก่อนเพราะว่าตุ๋นมาให้มันนาน
อ๋อ ใส่หมูเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราชอบกินหมูมาก
ตรงอ่ะ
นี่ไงอ่ะ
จะวางไม่ตรงหรือว่าตอนใส่มันจะไม่อันนี้นะมันน้ำมันจะเอียงอ่ะ
เอาฉันก็วางได้แค่นี้แหละ เธอก็วางให้ฉันสิอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เรารู้แล้วนะคะว่าการที่เราเป็นคนไทยเนี่ย แล้วมันมีคนมาแสดงให้เรามันจะง่ายกว่านะคะ มันจะง่ายกว่าที่เราเป็นคนทำแล้วก็ถ่ายเองทั้งหมด
อ๋ออ๋อเหรอเหรอ
นี่นะคะ ตอนนี้คุณตาบอกว่าดาเนี่ยวางเอียง เอียงว่ะ วางเอียงใช่ไหม แล้วก็นางก็กำลังทำให้ตรงๆอยู่
ไม่จะคือแค่คิดเหมือนกัน อันนี้ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ ห้ามดราม่าค่ะ ไม่ชอบ
ไม่มีใครดราม่าเธอหรอก <laughs> อันนี้เราทำกินแบบบ้านๆนะคะ กินเองทำเองนะคะ ทำเองกินเองนะคะ กินเองทำเองเอง
ทำเองกินเองทำเองกิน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 เอง
ต่อไปก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศชั้นดีนะคะ จากดอยแม่สลองนะคะ สั่งซื้อได้นะคะที่ Facebook โซเซสักนะคะ
อันนี้จะใส่เยอะๆนะเพราะว่าบ้านเราชอบกินมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ กินแล้วผิวจะผ่อง กินแล้วผิวจะใสหรือเปล่านะ
กินแล้วจะสวยแบบนี้นะคะ
ความมั่นนั้นเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกน้ำเงี้ยวของเรานะคะ เรากำลังจะใส่พริกน้ำเงี้ยวแล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ คนค่ะ คน <laughs> คนค่ะ คนเร็วๆคนค่ะ นี่นะคะ เราก็ต้องคอยคนให้พริกน้ำเงี้ยวมันมันละลายเข้าไปในน้ำแบบดีๆนะคะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ละสูตรเนี่ยเขาจะทำอันนี้เนาะน้ำพริกอะทำตั้งแต่แรกค่ะตั้งแต่แรกแต่ของเราอะไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะของเราสูตรพิเศษ
ไม่ใช่หรอกจะบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรของเธอคนใช่ไหม
ที่ขึ้นมาโดยเฉพาะ ใช่ทำเองอร่อยมากบอกให้
เพราะว่าจริงๆอะตอนนั้นที่ดาเคยทำนะแต่คือดาก็ต้องเคี่ยวเนี่ยเคี่ยวพริกน้ำเงี้ยวก่อนเนาะแต่คุณตาเขาทำแบบนี้ค่ะ
เพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยที่สุด
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเราต้องลองกินก่อนแล้วเราถึงจะเชื่อนะคะ
เออ
ดูสีของน้ำนะคะโอ้โหมีความเข้มข้น <laughs> ดูสีของน้ำนะคะมันมีความเข้มข้นโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
ว้าวทุกคนเห็นไหมคะว่าสีของน้ำจะเข้มข้นมาก
โอ้โหเสียงกรอบมากไม่ใช่นะคะเสียงไม่ได้เลย
น่ากิน นี่เสียงสีนะเสียงสี
อ๋อเสียงสีนะคะโอ้ย มีความเข้มข้นนะคะเข้มข้นเข้มข้นโคตรๆเลยค่ะนี่แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเลยจ้า
เข้มข้นกลมกล่อม
ต่อไปคือใส่หมูอะไร
หมูบด
หมูบด
ใช่หมูบดที่เราจะใส่หมูสามชั้นนะ
น่าจะเป็นหมูหมูสับหรือเปล่า
หมูบดหมู
อ๋อโอเค
นี่เป็นหมูสามชั้น
โอเค
สูตรนี้หากินไม่ยากนะคะ
นี่เลยค่ะเราจะใส่หมูเน้นๆนะคะหมูแล้วก็มันจ้า
อยากกินต้องมากินบ้านบ้านเรานะคะ
แล้วก็จะต้มตุ๋นไปนานๆใช่ไหมให้น้ำมันเข้มข้นนะคะเข้มข้นค่ะ
อันนี้เราใส่ถั่วเน่านะคะ
ถั่วเน่านะคะสูตรของคุณตาใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ
ใช่ใช่ แม่ทุกสูตรเขาก็ใส่มั่ง
เอาเหรอก็ตอนนั้นฉันทำอะไรฉันฉันไม่ใช่ได้ใส่ถั่วเน่าหรอก
บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่บางคนก็ชม
เดี๋ยวมันจะแซ่บ
แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป
เติมน้ำลงไปนะคะ
แล้วก็ตุ๋นไว้
ตุ๋นสักประมาณ
ไว้หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนะคะโอ้โห มันต้องใช้เวลาขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้คือเลือดนะคะทุกคน
ของเราจะไม่ใส่ดอกงิ้วนะคะเพราะว่าบ้านเราไม่มีใครชอบกินดอกงิ้วก็เลยไม่ใส่ดอกงิ้วนะคะสูตรเราจะเป็นสูตรพิเศษค่ะ
เสียมาก
พิเศษมากๆอันนี้เราจะใส่มะเขือเทศนะคะเรียกบ้านเราชอบกินมะเขือเทศนะคะก็เลยใส่มะเขือเทศเยอะหน่อยแต่ถ้าบ้านไหนไม่ชอบนะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะหรือว่าจะใส่นิดนึงก็ได้
นี่นะคะเราพร้อมที่จะกินแล้วค่ะดูซิเส้นของเราเส้นเล็กนะคะน้ำเงี้ยวค่ะ แล้วก็น้ำดูสิ นี่เลย ดูซิดูซิโอ้โหน่ากินแค่ไหน
น่ากินสีระดับนี้แล้ว
นี่นะคะหมูดูสิดูหมูนะคือแบบ เขาเรียกว่ามันหลุดเลยใช่ไหมคุณตา เนาะ
แล้วถ้ามีก็สารโนเนี้ยเนาะ
แต่งผักแล้วนะคะ
ป เนี่ย
cá cơ liong
ดูสิกำลังกินกับข้าวนะคะ
cá cha liong
ข้าวมี นอกชั่วโมง
mình sinh thế mình xã thì hồi đó mà bên nó cá cha đi
ปยอจะก็นึกปกาอ๋อ
cá cha liong
ก็จะเจ้านอกนะ
cá cha gì nó như tụi mình
ก็จะเจ้านอกนะก็กับจิ้นนอกแล้วก็แบบไฮเออร์
Cú chui vậy nó tàu à
刀哥，你到时候
nó
你自己还有后面自己有
à nó không gì
ดูคุณแม่นะคะคุณแม่กำลังแบบพิถีพิถันโอ้โห
โอ้โหอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย โอ้โหโอ้โหอร่อยไหมคุณแม่
อร่อยสิ
อร่อยนะ อร่อยมากค่ะโอ้โหคุณตาความภาคภูมิใจโอ้โหโอ้โห
เออแล้วแม่เนาะในแบบนี้เนาะ
น้ำเงี้ยววันนี้อร่อยมากนะคะ ค่ะวันนี้นะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย